อายุเยอะแล้วหนังตามันเลยตกมันทำให้การมองเห็นไม่สะดวก อ๋อชื่อนายสุวรรณจันทร์ปรังสิริกุล55ครับ ตอนนี้เกษียณแล้ว คุณหมอพงศธรหมอให้คำปรึกษาที่ดีมากหมอจะอธิบายอย่างละเอียดมากเลยว่า ต้องทำยังไงจะต้องตัดยังไงให้เหลือยังไงให้เป็นยังไงให้ มีชั้นตายังไง วันเข้าผ่าตัดนะฮะก็ไม่กังวลอะไรนะครับเพราะว่าไว้ใจหมอ กังวลว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ตอนผ่าตัดวันผ่าตัดไม่มีปัญหาอะไรหายหมดเลย หมอก็ชวนคุย มันทำให้เรา ผ่อนคลายขึ้น ก็ไม่แล้วแต่คนนะฮะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาถือว่าถึงแม้จะหนังตาตกเขาก็อยู่ได้แต่ว่าถ้ามันทำมันก็ดูดีขึ้นนั่นเองถ้าถามว่าก่อนทำ กับณปัจจุบันมันคงดูดีกว่าอยู่แล้วเพราะตอนก่อนทำมันดูหนังตามันตกมันดูแก่ก็ขอบคุณหมอมากครับ